สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินอยู่คลอง10นะคะ ตรงนี้นะคะ เรียกว่าตำบลบึงกาสามนะคะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของเมตรงนี้นะคะ คือที่ดินแบ่งขายนะคะ นี่นะคะที่ดินแปลงนี้นะคะ รอราคานะคะเคาะออกมานะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะ จะแจ้งให้ทุกท่านนะคะ ทราบนะคะว่าราคาที่ดินแปลงนี้นะคะ เท่าไหร่นะคะ ขนาดเนื้อที่นะคะ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 140 ตารางวานะคะ ส่วนน้ำไฟนะคะอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะคือเสาไฟนะคะ ส่วนน้ำนะคะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงเลยนะคะ อยู่คลอง10ของเรานี่เองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักสอบถามเมย์ได้นะ หรือจะ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ แล้วพบกันนะคะที่ดินสวยๆนะคะคลอง10หนองเสือปทุมธานีนะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ